สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก้อยป้ายยาจะพาไปกิน ร้านอาหารที่มีชื่อว่าแบมบูใหญ่ ซึ่งร้านตั้งอยู่หน้าโครงการฮาราจูกุไทยแลนด์ ปากซอยสุวินทวงศ์110 หนองจอก กรุงเทพ จุดเด่นของร้านนี้คือ เขามีสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยไม้ไผ่ขนาดใหญ่ มีช่วงเสาที่กว้างทำให้มี space ที่สวยงาม แล้วเราเลือกนั่งที่โต๊ะนี้นะ เป็นรังนก เมื่อมาถึงเขาจะมีwelcome drink เป็นน้ำตะไคร้มาเสิร์ฟ ส่วนน้ำดื่มพี่สาวเราสั่งเสาวรสส่วนเราสั่งสับปะรด ถ้าให้แนะนำเราว่าเสาวรสอร่อยสดชื่นมาก ส่วนสับปะรดหวานมากไปนิดนึง อาจจะเพราะได้วัตถุดิบดีเลยได้สับปะรดที่ค่อนข้างหวานมา วันนี้เรามากันทั้งหมด 4 คนสั่งอาหารไปทั้งหมด 4 อย่าง จานแรกปลาสลิดผัดพริกขิง จานต่อมาห่อหมกทะเล ส่วนจานที่ 3 เมี่ยงปลากระพง เมี่ยงปลากระพงเขาจะเสิร์ฟมาเป็นปลากระพงทอด เครื่องเมี่ยง น้ำจิ้ม แล้วก็ผักห่อ และจานสุดท้ายทอดมันกุ้ง
อร่อยทอดมันกุ้งอร่อย
ทอดมันกุ้งของที่เนี่ยโดนใจเรามากเลยนะ
ทอดมันกุ้งอร่อย
อืมอร่อยไง มาซื้อน้ำจิ้มโรยเตี๋ยมา มันหวานอย่างเดียวเลย
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยใช่ไหม
อืม
และอันนี้เมี่ยงปลากระพง
อร่อยเลย
และที่กำลังตักนี้เป็นห่อหมกทะเล ห่อหมกทะเลของเขาจะมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ ซึ่งวัตถุดิบของเขาตัวใหญ่แล้วก็ค่อนข้างสดนะ อันนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ห่อหมกของเขารสชาติดีใช้ได้เลยนะ
ไม่มีใช่ไหมพอแบบหมูเลยยังไม่กินโอ้เขาเลยไม่ได้แก้มา
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มี
อันนี้ปลาสลิดผัดพริกขิง บ้านเราบอกว่าเค็มไปนิดนึง แต่เราว่าถ้าเกิดทานกับข้าวก็กำลังดี
แต่อันนี้เค็มเค็มนิดนึงแต่ปลาสลิด
เค็มผัด
และเราก็ยังวนเวียนอยู่กับทอดมันกุ้งไม่หยุด ทอดมันกุ้งที่นี่เขาอร่อยนะ มันรู้สึกถึงความเป็นกุ้งที่ค่อนข้างมาก
อร่อย อันนี้อร่อยจริง
และนี่ก็เป็นกุ้งในห่อหมกนะ เป็นกุ้งตัวโตไซส์ใหญ่
รส ห่อหมกคืออร่อย
อันนี้เมี่ยงปลากระพง เขาก็จะมีผักห่อมาให้ เขาก็จะให้เราทานคู่กับมะนาว ถั่วลิสง ตะไคร้ซอย ก็มะพร้าวคั่ว แล้วก็ขิงหั่นเต๋า ส่วนตัวปลากระพงเขาเนี่ยชิ้นหนานะ เป็นปลากระพงตัวใหญ่ ชิ้นหนาสดใช้ได้เลย น้ำจิ้มเขามีให้3อย่างนะ เราก็ใส่มันทั้ง3อย่างเลย แล้วก็ตามด้วยเส้นหมี่ แล้วก็ห่อ แล้วเราก็วนมาที่ปลาสลิดผัดพริกขิงอีกครั้ง ซึ่งปลาสลิดของเขาเนี่ยชิ้นใหญ่เนื้อหนา คาดว่าเขาน่าจะใช้ปลาสลิดที่ตัวค่อนข้างใหญ่มาทำนะ
กินดิค่อยๆกินแต่อย่าก็นั่งรอไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
เฮ้ยไม่อร่อย เอ้ย เค็มแต่มันเต็มปากเต็มคำ
แล้วเราก็วนมาที่ปลาสลิดผัดพริกขิงอีกรอบ สุดท้ายมากัน4คนสั่งอาหารแค่4อย่างทานไม่หมดนะ เพราะอาหารเขาค่อนข้างจานใหญ่
มันจะเค็มนิดนึงแต่ว่ามันดีตรง เนื้อมันชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำแล้วปลาสลิดมันเนื้อหนาเนาะมันจะเต็มเต็ม ข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ อ๋อมะพร้าวอ่อน
ราคาอาหารของที่เนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแพง เรียกว่าสมราคาดีกว่า เพราะเขาใช้วัตถุดิบที่สดชิ้นใหญ่มีคุณภาพ และอาหารจานหนึ่งของเขาเนี่ยต่อ1เสิร์ฟเนี่ยค่อนข้างจานใหญ่นะ
นี่มะพร้าวอ่อนเต็มเลย นี่มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนอยู่ในข้างล่างเต็มเลย อร่อย อร่อยค่ะ